พุทธศาสนิกชนร่วมทอดกฐินสามัคคีวัดบุญสัมพันธ์นำปัจจัย สองล้านเก้าแสน บาท สมทบทุนสร้างวิหารหลวงปู่อาจ เกจิดังภาคตะวันออก ที่วัดบุญสัมพันธ์ นายมีชัยอินพิทักษ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ็ม ไอ Entertainment จำกัด และครอบครัวอินพิทักษ์ เป็นเจ้าภาพฝ่ายฆราวาสในงานทอดกฐินสามัคคีวัดบุญสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีพระครูพิสารธรรมภาณเจ้าอาวาสวัดบุญสัมพันธ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีแขกผู้มีเกียรติ อาทินายชาญยุทธเฮงตระกูล อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายศักดิ์สิทธิ์ธีรพรสถานนท์ ผู้บริหารโครงการ เอส พี Group พัทยา นายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือ นายรัฐกิจเฮงตระกูล อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางวิลาวัณย์เฮงตระกูล อดีตนายกสโมสรไลออนชลบุรีบางแสน และพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก เดินทางเข้าร่วมงานค่ะ ทั้งนี้ได้มีผู้มีจิตกุศล ร่วมถวายจตุปัจจัย ทอดกฐินสามัคคีวัดบุญสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างวิหารหลวงปู่อาจ ปิยธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดบุญสัมพันธ์ เกจิดังภาคตะวันออก เพื่อให้ประชาชนและสาธุชนได้กราบไหว้สักการะต่อไป อันหนึ่ง หลวงปู่อาจปิยธรรมโม หรือพระครูวิสุทธิปิยากร อดีตเจ้าอาวาสวัดบุญสัมพันธ์ ถือเป็นพระเกจิที่ชาวบ้านต่างให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก เป็นพระอีกรูปหนึ่งที่มีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เสมอต้นเสมอปลาย และมีเมตตาธรรมอย่างสูง
ธีรพรสถานนท์นะฮะและครอบครัวหนึ่งแสนบาทนะครับนี่